ไทยแชมป์ซีวีลีกสมัยที่ หก หลังเอาชนะเวียดนาม ส่วนเวียดนามเข้าใกล้แชมป์ซีวีลีกมากที่สุดอีกครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่มีการจัดแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีกครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง บี วาย ดี ซี วี League สองพันยี่สิบห้า ซี วี League สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ หนึ่ง นัดสุดท้าย ที่สนามเทอร์มินอลฮอลล์ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช จังหวัดนครราชสีมา วอลเลย์บอลหญิงไทย อันดับ ยี่สิบ ของโลก ดีกรีแชมป์ทั้ง เจ็ด สนาม นับตั้งแต่จัดรายการนี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า ลงแข่งขันพบกับทีมชาติเวียดนาม อันดับ ยี่สิบสี่ ของโลก เพื่อตัดสินแชมป์ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า หลังจากมี หก คะแนนจาก สอง นัดเท่ากัน โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร จัดผู้เล่น หก คนแรกของวอลเลย์บอลหญิงไทยประกอบด้วย อัชราพรคงยศ ทัดดาวนึกแจ้ง พิมพิชยาก๊อกรำ พรพันธ์เกิดปราด วริศราศรีทาเลิศ และกัลยารัตน์คำวงเป็นตัวรับอิสระ เซตที่ หนึ่ง ทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสนุกสูสี แต่วอลเลย์บอลหญิงไทยเครื่องยังไม่ร้อน ขณะที่เวียดนามทำแต้มได้แน่นอนกว่า เอาชนะไปก่อน ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม เซตที่ สอง วอลเลย์บอลหญิงไทยเริ่มกลับมาคืนฟอร์มเก่ง และมาได้แต้มสำคัญจากการ challenge ที่คะแนน ยี่สิบสอง สิบเก้า ก่อนปิดเซตนี้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า สิบเก้า ตีเสมอเป็น หนึ่งต่อ หนึ่ง เซต เซตที่ สาม เวียดนามต่อกรได้ดี ขณะที่วอลเลย์บอลหญิงไทยยังทำแต้มได้ไม่ต่อเนื่อง ทำให้นักตบสาวดาวทองได้เซตนี้ไป ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ขึ้นนำ สองต่อ หนึ่ง เซต เซตที่ สี่ โค้ชออสแก้เกมได้ดีขึ้น ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยตบทำคะแนนได้เด็ดขาดกว่าเดิม เอาชนะเวียดนามไปได้ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ตีเสมออีกครั้งเป็น สองต่อ สอง เซต เซตตัดสินยังคงสู้กันอย่างสนุก จนกระทั่งเสมอ เจ็ดต่อ เจ็ด วอลเลย์บอลหญิงไทยเริ่มจับจังหวะได้ก่อน ทำแต้มหนี และปิดเกมเอาชนะเวียดนามไปในที่สุด สามต่อ สอง เซต สกอร์ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเจ็ด และ สิบห้าต่อ สิบเอ็ด โดยที่แต้มสุดท้าย เหงียนถิบิกเตียนเสิร์ฟออกไปเองด้วย ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยคว้าแชมป์ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ หนึ่ง ไปครอง รักษาแชมป์ได้ทั้ง แปด สนาม นับตั้งแต่แข่งขันมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า แล้วแฟนๆ มีอะไรจะบอกนักตบสาวไทยหรือไม่ คอมเมนต์กันเข้ามาบอกนะคะ